สวัสดีครับ วันนี้ฟอร์ดอยู่ที่ศูนย์สอบ IDP IELTS ที่ตึก ซี พี Tower สีลมชั้น สี่ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะเข้ามาทดลองสอบ IELTS แบบคอมพิวเตอร์ จะมีขั้นตอนอะไรกันบ้าง ตามมาเลยครับ ก็วันนี้สอบเสร็จแล้วนะครับ ได้มาทดลองใช้อุปกรณ์จริง สถานที่สอบจริงๆ ซึ่งทำให้ผมมีความมั่นใจในการสอบมากยิ่งขึ้นเลยครับ แล้วก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดด้วยนะครับในการมาทดลองสอบ IELTS ในส่วนของ listening ก็มีการใช้หูฟังนะครับ ซึ่งทำให้ผมได้ยินคำพูดหรือบทสนทนาได้ชัดเจนเลยนะครับ ส่วนในของ reading เนี่ย มีการไฮไลท์ข้อความนะครับ แล้วก็มีในส่วนของการที่ copy คำตอบหรือ text เนี่ยมาวางตอบได้เลย ซึ่งสะดวกและรวดเร็วมากๆครับ พอมาถึง writing writing นี้มีระบบคำระบบคำนวณคำอย่างอัตโนมัตินะครับ ซึ่งทำให้ผมไม่ต้องกังวลในการนับคำได้เลย และที่สำคัญ speaking เราสามารถเลือกเวลาสอบด้วยตัวเองด้วยครับ